ขณะนี้ท่านกำลังรับชมช่อง 8 TCC ไทยเคเบิลชแนลออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS 6 ในระบบ KU band ความถี่ frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
Principles basically function.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอบคุณช่อง 8 ทีวีพูดได้ ซึ่งทำให้ดิฉันได้มีโอกาสเป็นผู้โชคดีได้มารับสร้อยคอทองคำหนัก 50 ตังค์ในวันนี้ เพียงท่านส่ง SMS มายังรายการที่ท่านชื่นชม ช่อง 8 แจกจริงๆนะคะ
ผมเป็นตัวแทนของชมรมเคเบิลทีวีลพบุรี อยากจะบอกคุณผู้ชมที่รับชมช่อง 8 ทีวีพูดได้ ร่วมกิจกรรมลุ้นรับทอง เพราะช่อง 8 ทีวีพูดได้เขาแจกทองกันจริงๆนะครับ
ช่อง 8 ทีวีพูดได้ออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS ระบบ KU band ความถี่ frequency 11635 symbol rate 27500 horizontal ท่านสามารถรับชมทางเคเบิลท้องถิ่นครอบคลุม 5 ภาคกว่า 40 จังหวัดทั่วประเทศไทย กล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMZ ช่องที่ 17 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI ช่องที่ 266 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม High ช่องที่ 10 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม Big 4ช่องที่ 10 กล่องรับสัญญาณดาวเทียมซันช่องที่ 12 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม IPM ช่องที่ 115 สำหรับจานตะแกรงรับสัญญาณดาวเทียมไทยคม C band และจานทึบรับสัญญาณดาวเทียมไทยคม KU band ต้องติดตั้งหัวรับสัญญาณดาวเทียม NNS 6 เพิ่มอีกหนึ่งหัว หรือจานทึบปกติหันหน้าจานรับสัญญาณดาวเทียม NNS 6 ท่านสามารถชมรายการสดผ่านอินเทอร์เน็ตได้ที่ www.thaitv8.com และสามารถชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.youtube.com/channel8video
การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของหน้าจอทีวีของกูรูจีดรมายนั้น มีความหมายอย่างยิ่ง และแน่นอนรายการนี้เป็นรายการเดียวในประเทศไทยที่จะส่งเสริมเรื่องของกำลังใจ การปลุกพลังชีวิตให้มีกำลังใจโดยการโอบกอด
โหลดเพลงรอสายกนิชาได้ง่ายทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น AIS dtac True เพียงแค่คุณกดดอกจัน 123 103 399 93 กำไลเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่1เก่ง รวย เฮง สมบูรณ์ เครื่องรางมงคลแห่งปีเนื่องในวันไหว้ครูกูรูปุริมา 2013 จัดทำโดยกูรูจีดร.ไมล์ปลุกเสกข้ามปีในพิธีเข้มแบบฮินดูโบราณ มาตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2013 ครบ 12 เดือนเสก 7 วาระ จัดสร้างด้วยทองเหลืองลมดำแบบโบราณปลุกเสกอย่างเข้มขลังที่เมืองชิมราประเทศอินเดีย โดยคณะพราหมณ์เรืองเวทเครื่องรางนำโชค ดึงดูดสรรพสิ่งมงคลเข้ามาสู่ชีวิต เมื่อสวมใส่ติดตัว เสมือนมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองช่วยเหลือเกื้อกูล ทั้งการงาน การเงิน การเรียน ความรัก ครอบครัว ธุรกิจการค้าประกอบกิจการใดๆจะราบรื่นมีแต่ผลกำไรไม่ขาดทุน จัดสร้างจำนวนจำกัด เป็น limited นานทีปีหนถึงจะมีการสร้างเครื่องรางมงคลกำไลครูบาอาจารย์ปลุกเสกข้ามปีเช่นนี้อีกครั้ง สนใจสั่งเช่าบูชาทำบุญได้ในราคาวงละ 599 บาท ท่านจะได้รับแจกบทสวดมันตรามหาบำบัด บูชาพร้อมรูปถ่ายเข้มขลังของมหาเทพ องค์ประธานของมูลนิธิโอมเทวไลย และรูปถ่ายกุรูจีดร.ไมล์พร้อมลายเซ็นกำกับทุกชิ้น กำไลเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่ 1 สั่งจองได้ทางสถานีช่อง 8 ทีวีพูดได้แต่เพียงแห่งเดียว รีบด่วนกำไลเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่ 1 เหลือเพียง 1,500 วงเท่านั้น สนใจสอบถามและสั่งจองได้ที่ 081 983 1129
ข่าวดีทารัตคาเฟ่ร้านกาแฟบำบัดระดับ world class แห่งแรกในประเทศไทย พร้อมเปิดให้บริการคุณแล้ว ทุกวันตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเราพร้อมให้คุณได้สัมผัสดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟชั้นเลิศต้อนรับแขกสำคัญคนพิเศษทุกท่าน ด้วยห้องรับรองพิเศษ VIP Tarot Fortune Lounge พบกับศาสตร์แห่งการพยากรณ์บำบัดด้วยไพ่ยิปซีสัมผัสญาณหนึ่งเดียวของเมืองไทยกับดร.มายตัวจริงเสียงจริงได้ทุกวันที่นี่ แทรอทคาเฟ่มุมสบายๆในทุกๆวันด้วยบรรยากาศแบบ cozy ที่หรูหราและมุมเท่ๆนั่งผ่อนคลายสบายๆเคล้าเสียงเพลงสไตล์บอลิวูดและ chill out music ที่นี่มีมุมสบายๆให้คุณได้นัดคุยงานหรือนัดสังสรรค์กับเพื่อนๆหรือนั่งคิดงานเคลียร์งานเล่นอินเทอร์เน็ตฟรี Wi-Fi สะดวกสบายด้วยชีวิตไลฟ์สไตล์สบายๆในทุกวันที่แทรอทคาเฟ่ร้านกาแฟบำบัดแห่งแรกของเมืองไทยเลยสี่แยกลาดปลาเค้าบนถนนเกษตรนวมินทร์ปากซอยประเสริฐมนูกิจ 11 สำรองที่นั่งโทร 02 570 7000 หรือ 083 000 0833
คูรูจีด็อกเตอร์ไมล์เราคือผู้ผลิตเจ้าแรกในเมืองไทยลิขสิทธิ์เฉพาะคูรูจีด็อกเตอร์ไมล์ราดูที่ทารอตคาเฟ่ที่เดียวในเมืองไทยนะครับสนใจ บูชา ขนมลาดูเพื่อนำไปถวายขอพรบูชาสักการะหรืออธิษฐานจิตขอความสำเร็จทุกๆโครงการก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ ทารอตคาเฟ่ 025707000 ครับ
เพลงรอสายกนิชาได้ง่ายทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น AIS dtac True เพียงแค่คุณกดดอกจัน 123 103 399 93
ตำนานขนมหนวดมังกรนะครับหนึ่งเดียวของเมืองไทยที่เป็นตำรับที่ได้รับการถ่ายทอดมาโดยตรงนะครับจากรุ่นสู่รุ่นดื่มน้ำชาอร่อยๆที่นี่ได้ชิมขนมหนวดมังกรนำโชคนี้ที่นี่แบบสดๆติดต่อมาที่ ทารอตคาเฟ่ 025707000 ครับ
เปิดฟ้าท้าดาวกับไพ่ยิปซีไพ่ยิปซีพยากรณ์ชะตาชีวิต อยากรู้อดีต ปัจจุบัน อนาคต ดูดวงการงานการเงินความรัก ดูลักษณะนิสัยกับอาจารย์บอย ญาณเดชในรายการ Yes or No ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลา 8 โมงถึง 10 โมงเป็นประจำที่นี่ทางช่อง 8 ทีวีพูดได้ Yes or No ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลา 8 โมงถึง 10 โมงเป็นประจำที่นี่ทางช่อง 8 ทีวีพูดได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Yes or No กับอาจารย์บอยยานเดชไพ่ยิปซีพยากรณ์บำบัดพลังจิตสองกรรมค่ะ ซึ่งพบกันนะคะ เป็นประจำทุกวันพฤหัสศุกร์นะคะ เวลาดีๆ แบบนี้เช้าๆค่ะ8นาฬิกาถึง 10นาฬิกานั่นเองค่ะ และเช่นเคยนะคะ วันนี้เดียก็อยู่กับอาจารย์บอยยานเดชค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์บอยยานเดชค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แฟนๆรายการ Yes or No นะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เป็นกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ที่โอมเทวาลัยนะครับ
ใช
ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ
่
ช่วงแรกๆก็มีฝนมาเล็กน้อยนะครับ ผมก็รู้สึก มีกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะหลายอย่าง
แต่ญาติธรรมก็มีการทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็มีญาติธรรมใหม่ๆเข้ามาหลายๆท่านนะคะรวม
ก็เป็นคนรุ่นใหม่วัยรุ่นเยอะนะครับ
ใช่นะคะก็ถือว่าเป็น การเริ่มต้นที่ดีนะคะเพราะว่าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เริ่มมาหันมาสวดมนตรามหาบำบัดกันมากขึ้น
เริ่มมาสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิกันก็จะเกิดสิ่งที่ดีในสังคมไทยเกิดขึ้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมก็สามารถไปสวดมนตรามหาบำบัดได้ค่ะเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีนะคะตั้งแต่1 ทุ่มนะคะถึง3 ทุ่มโดยประมาณ
ครับ
นะคะโดยพิธีจะเสร็จประมาณ3 ทุ่มนั่นเองแต่บางท่านก็อาจจะเข้ากับ
ครับก็อาจจะมี ถึง 5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้นะครับ
บาบาจี ใช่ ค่ะก็ไปกันได้นะคะที่โอมเทวาลัยและร้านทาลอตคาเฟ่ค่ะตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์นะคะปากซอยประเสริฐมนูกิจ11ค่ะจะสังเกตนะคะเวลาคุณผู้ชมขับรถมานะคะจะเห็นตอม่อที่63ค่ะหากนำรถมานะคะก็ให้เลี้ยวรถเข้าไปเลยค่ะซอยประเสริฐมนูกิจ11นะคะเข้าไปประมาณ50 เมตรทางขวามือก็จะเป็นที่จอดรถ
ครับก็จะเป็นที่จอดรถของทางทาร์ลอตคาเฟ่นะครับก็จะมีหลังคาคลุมบังแดดแล้วก็มีกล้องวงจรปิดติดตั้งไว้อยู่ด้วย
นะคะ ถือว่าอุ่นใจเรื่องความปลอดภัยอย่างแน่นอนก็ไปสวดมนตรามหาบำบัดด้วยความสบายใจ
มาแล้วก็จะได้สบายใจครับ
ใช่แต่
หลายท่านมาก็อาจจะหอบเอาโน้ตบุ๊กเอางานมาทำหรือนัดลูกค้าที่ทางทาร์ลอตคาเฟ่ก็ยินดีนะครับก็สามารถที่จะเข้ามา
ค่ะ ใช่
เป็นออฟฟิศได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะ สักพักหนึ่งแล้วก็เดินเข้าไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิกลับมาทำงานต่อได้ทันทีครับอาหารก็อาหารชั้นเลิศนะครับผมในราคาย่อมเยา
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ค่ะเหมือนที่ท่านบาบาจีเคยบอกเสมอนะคะว่าให้คิดเหมือนองค์เทวาลัยเนี่ยเหมือนบ้านหลังที่สองเวลาหลายๆท่านเนี่ยกลุ้มใจคิดงานไม่ออกก็สามารถมานั่งสมาธินะคะแล้วก็มานั่งทำงาน
ใช่
ตรงฝั่งของร้านทาลอตคาเฟ่ก็ได้
ผ่านประตูมิตินี่คือเดินทะลุกันเลยนะครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะสามารถแวะเวียนไปสักการะองค์เทพได้ด้วยนะคะเป็นประจำทุกๆวันเลยค่ะตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มนะคะที่องค์เทวาลัยและร้านทาลอตคาเฟ่นะคะก็ไปได้ทุกๆวันเลยทีเดียวและนอกจากนี้ก็ยังไปจิบชากาแฟนะคะผ่อนคลายนะคะเป็นการบำบัดทางกายนั่นเองไม่ว่าจะเป็นอาหาร
ครับ ครับผม
raw food มากมายค่ะคุณผู้ชมอาหาร raw food ก็คือ
น้ำเพื่อสุขภาพและ
ใช่อาหารเพื่อสุขภาพโดยไม่ผ่านกรรมวิธีโดยใช้ความร้อนทำให้คุณค่าทางอาหารเนี่ยอยู่ครบถ้วนอย่างแน่นอน
ครับ มีข้าว มีผักปลอดสารพิษนะครับมีสิ่งที่ดีนำเสนอซึ่งเป็นสิ่งที่ดีให้แก่ชีวิตเรานะครับเรื่องของกายใจแล้วก็เรื่องของการปฏิบัติตัวที่ดีนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะโดยคือทุกเมนูก็ราคาย่อมเยาด้วยก็สามารถแวะเวียนกันไปได้ค่ะและเช่นเคยนะคะวันนี้สำหรับคุณผู้ชมที่อยากดูไพ่ยิปซีพยากรณ์บำบัดแบบ
ครับ
Yes or No กับอาจารย์บอยยมเดชค่ะส่ง SMS มาได้ค่ะง่ายๆโดยพิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะพร้อมเรื่องที่อยากจะทราบไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพความรักบุคคลที่3นะคะรวมถึง จะเปิดร้านวันนี้ได้ไหมอะไรเจาะจงไปเลยให้ระบุระยะเวลาได้เลย
เจาะระยะเวลาได้ประเภทได้ถ้าเราเอาสุขภาพโดยรวมเราจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการถามนะครับก็ให้เน้นไปเลยว่าเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรักและก็ระยะเวลาที่เราต้องการทราบนะครับอาจารย์ก็จะเปิดและก็พยากรณ์ให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะส่งมาได้เลยนะคะทาง SMS 4535808 หรือจะโทรมาคุยกันสดๆก็ได้ค่ะทางหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 029423319 นั่นเองต้องบอกว่าถ้าทาง SMS เนี่ยนอกจากส่งมาได้ดูไพ่ยิปซีพยากรณ์บำบัดแล้วค่ะก็ถือว่าเป็นการร่วมกิจกรรมกับทางช่อง 8 ทีวีพูดได้ด้วยนะคะเพราะเขาจะมีการแจกทองค่ะอาจารย์กิจกรรมแจกทอง50 สตางค์ทุกๆเดือนนะคะโดยจะถึงเดือนเมษายนปีหน้าเลยนะคะกติกาง่ายมากๆค่ะเพียงส่ง SMS มาให้มากที่สุดในช่วงเวลารายการที่คุณผู้ชมชื่นชอบอย่างตอนนี้ส่งมาเลยค่ะกับ Yes or No นะคะก็ยิ่งส่งมากก็มีสิทธิ์มากนะคะ2ก็คือผู้ชมจะต้องเป็นสมาชิกนิตยสาร Satellite Guide แล้วก็3ก็คือแจ้งช่องทางในการรับชมแค่นี้ถือว่าง่ายมากนะคะก็อย่างมีญาติธรรมหลายท่านนะคะบอกว่าใส่กำไรเศรษฐีมหาเฮงแล้วก็ผ่านมา1สัปดาห์ก็ได้รับทองจากช่อง 8
ครับ จะใส่กำไรปุ๊บได้ทองทันทีนะครับก็ถือว่าเป็นบุญญาณิกานะครับที่เป็นรุ่นแรกที่ได้ไป
ใช่ค่ะคุณยานิกา ใช่แล้วค่ะแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของกำไรเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่1ไว้ละกัน
ครับ
จากเมื่อวานที่ไปองค์เทวาลัยนะคะจะเห็นได้ว่าญาติธรรมหลายๆท่านเนี่ยสวมกำไรเศรษฐีมหาเฮงกันมา
ใช่ครับก็เหมือนกับเป็นบัตรผ่านประตูนะครับก็เป็นโลโก้บัตรผ่านประตูก็ต้องใส่กำไรเข้ามา
ทุกคนเลยค่ะอาจารย์
นะครับก็มีการพูดคุยเรื่องของปาฏิหาริย์เรื่องของ
ใช่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาได้รับกันแล้วก็ได้มีการนำเสนอโดยทีมงานช่อง 8ได้มีการทำ VTR ออกไปก็ได้ดูตัวเองเขาก็หัวเราะกัน นะครับ
หลายๆท่านก่อนไปสัมภาษณ์บอกว่าไม่กล้าพูดพูดไม่เก่งแต่พอพูดสัมภาษณ์แบบพูดเก่งทุกคนเลย
ครับ เราพูดออกจากใจโดยที่ไม่มีสคริปต์มันก็เป็นสิ่งที่นำเสนอด้วยความจริงที่เกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆที่ได้นำเสนอให้ทางแฟนๆรายการ Yes or No ได้รับทราบกันนะครับผม
ใช่แล้วค่ะโดยกำไลเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่หนึ่งนี้นะคะมีชื่อรุ่นว่าเก่งรวยเฮงสมบูรณ์ค่ะเพราะจะมีการดึงดูดสรรพสิ่งมงคลนะคะเข้าสู่ชีวิตผู้สวมใส่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการเรียนกิจการการค้าใดๆนะคะก็จะราบรื่นเหมือนมีครูบาอาจารย์อยู่ข้างๆเลยนะคะโดยจัดสร้างโดยบาบาจีกุลจีด็อกเตอร์ไมนะคะมีการปลุกเสกข้ามปีเลยค่ะคุณผู้ชมจากปี 2012 ถึง 2013 ค่ะ 1 ปีเสร็จทั้งหมด 7 วาระนะคะโดยคณะพราหมณ์ผู้เข้มขลังจากประเทศอินเดียนะคะโดยตัวกำไลนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นนะคะจะสร้างจากทองเหลืองลมดำลมพันแบบโบราณลมดำแบบโบราณใช่
ครับ ครับแล้วก็ปั๊มขึ้นรูปเป็นองค์พระพิฆเนศองค์กลางองค์พระแม่ทุพคาอุมาเทวีนะครับแล้วก็องค์พระตรีมูรติซึ่งเป็นสามพระองค์ที่ประดิษฐานที่องค์เทวาลัยนะครับก็งดงามสวยแล้วก็มีความเข้มขลังมี
ใช่ค่ะ
พุทธคุณที่ค่อนข้างที่จะสัมผัสได้ในยานในจิตว่ามีพลังค่อนข้างที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ
สวยมาก
ถ้าท่านใดที่ใส่นอนจะรู้สึกเลยว่านอนแล้วจะหลับลึกตื่นขึ้นมาจะมีความสดใสนะครับซึ่งมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวในสิ่งที่ได้สัมผัสมาก็อยากจะนำเสนอส่งมอบให้กับท่านผู้ชมนะครับ
หลายๆท่านบอกค่ะอาจารย์บอกว่าส่วนตัวแล้วปกติเป็นคนที่อารมณ์ร้อนใส่แล้วก็รู้สึก
ยับยั้งชั่งใจ
เหมือน ยับยั้งชั่งใจใจเย็นขึ้นใช่
มีเรื่องของสติปัญญาสมาธินะครับสติทันปัญญาทันสมาธิมาการควบคุมอารมณ์มันก็เกิดเรื่องของอัตโนมัติเหมือนเราเสียบปลั๊กแล้วเปิดทีวีพร้อมรีโมทที่จะเปลี่ยนช่องได้ทันทีนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะและสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสั่งเช่าบูชานะคะสามารถโทรมาได้ตลอดเวลาเลยค่ะทางหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 081-983-1129 นะคะ 081-983-1129 โดยราคาเช่าบูชาตอนนี้นะคะอยู่ที่ 599 บาทเท่านั้นนะคะและต้องบอกว่าตอนนี้
เหลืออยู่พัน
จำนวนเนี่ยเหลือจำนวนจำกัดมาก
ต้นๆเองนะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นสนใจโทรมาได้เลยนะคะค่ะและสำหรับตอนนี้ค่ะมีสายจากทางบ้านโทรเข้ามาแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์
คุณจุฑารัตน์นะคะ
ครับ คุณสุภารัตน์วันนี้มีสิ่งใดอยากสอบถามอาจารย์ครับ
อ๋ออยากดูเรื่องการงานการเงินนะคะ
ได้ครับเอาการงานก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
การงานช่วงนี้ออกไพ่เดอะเวย์นะครับจะมีการหยิบจับมีการช่วยเหลือเกิดขึ้นกับองค์กรผู้คนที่อยู่รอบๆข้างเรานะครับสถานการณ์ตรงนี้ถ้าธุรกิจเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของการนำเข้าส่งออกจะเหมาะสมมากๆเลยนะครับหน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนอาจารย์ให้ yes ครับ คราวนี้เรื่องของการเงินนะครับ การเงินออกไพ่ The Chariot นะครับเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในเรื่องของการเดินทางและต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้สถานการณ์การเงินอาจจะต้องมีการวางแผนมีการจับจ่ายมีการลงทุนอะไรต่างๆต้องวางแผนให้ละเอียดรอบคอบที่หนึ่งนะครับ The Chariot เป็นไพ่ที่ดีแต่ดีแบบว่าต้องมีการจัดการที่ดีด้วยจะประสบความสำเร็จทั้งสองไพ่เป็นไพ่ที่ดีอาจารย์ให้ yes ครับมีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ แล้วเรื่องครอบครัวล่ะคะอาจารย์
ชีวิตครอบครัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชีวิตครอบครัวนะครับออกไพ่ The Magician จะมีสิ่งใหม่ๆมีสิ่งที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวนะครับมีการเริ่มต้นใหม่หรือมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นภายในครอบครัวนะครับก็พยายามทำบุญร่วมกันเยอะๆนะครับแล้วก็บารมีบุญในครอบครัวจะได้เท่าเทียมเสมอภาคกันนะครับแล้วก็ช่วยเหลือคนภาพโดยรวมแล้วทั้ง3ใบถือเป็นไพ่เกณฑ์ที่ดวงชะตาที่ดีนะครับอาจารย์ให้ yes เช่นเดียวกันครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
มีสิ่งใดเพิ่มเติมไหมครับ
แล้วโชคลาภมีไหมคะอาจารย์
ได้ครับ โชคลาภช่วงนี้ก็เหมาะสมเลยนะครับถือว่าช่วงนี้เป็นดวงชะตาที่เปิดเลย Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคลาภนะครับสถานการณ์ตรงนี้ถือว่าถ้าได้โชคลาภได้เงินมาก็พยายามทำบุญเยอะๆนะครับผม
ค่ะ
ทั้งสี่ใบ yes เลยครับยินดีด้วยครับโอเคนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะและถัดมานะคะตอนนี้ SMS จาก 4535808 ค่ะ คุณผู้ชมเกิดวันพฤหัสบดีที่ 26 เมษายน 2527 ค่ะบอกว่าดวงชะตาตอนนี้ดีไหมคะ
ดวงชะตาตอนนี้ออกไพ่ The Emperor ไพ่พระราชานะครับหน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จมีสิ่งใดที่ติดขัดเข้าหาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะครับสถานการณ์จะมีการปรับเปลี่ยนมีหน้าที่การงานที่มั่นคงมีการงานที่ค่อนข้างที่จะดีแน่นอนอาจารย์ให้
ค่ะ
yes ครับ
อีกเรื่องนึงค่ะถามว่าถ้าค้าขายจะขายอะไรดีคะ
The Star ดวงดาราแห่งความหวังบ่งบอกถึงลักษณะเกี่ยวข้องกับการงานเรื่องของอาหารเสื้อผ้าหน้าผมของสวยงามของเหลวเรื่องของเครื่องสำอางได้นะครับสถานการณ์ตรงนี้ให้เน้นในเรื่องของร้านอาหารขายอาหารขายของทานนะครับเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ของเหลวนะครับถือว่าของสวยงามเครื่องประดับประดาเพชรพลอยก็ได้นะครับค่อนข้างที่ดีและประสบความสำเร็จแน่นอนอาจารย์ให้ yes ครับ
ค่ะและถัดมานะคะ SMS มาจากคุณผู้ชมนะคะเกิดวันพฤหัสบดีที่ 14 มิถุนายน 2533 ค่ะถามเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ
การงานออกไพ่ The Hermit นะครับหน้าที่การงานตรงนี้จะเป็นสภาวะช่วงนิ่งๆไม่มีอะไรที่ชัดเจนหรือมีการขยับขยายเคลื่อนตัวนะครับตอนนี้สถานการณ์ในการทบทวนมีการรีไว้มีการทบทวนบ่อยๆนะครับก็จะเกิดสติปัญญาเกิดช่องว่างแสงสว่างที่ปลาย มุมก็จะทำให้เรามองเห็นปัญหาในสิ่งที่ติดขัดเกิดขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ถ้าคิดจะปรึกษาหรือจะเข้าไปร่วมเกี่ยวกับเรื่องของงานอะไรต่างๆก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะประสบความสำเร็จนะครับงานที่ทำถ้าเป็นงานเกี่ยวกับ consult เป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรถือว่าค่อนข้างที่เหมาะครูบาอาจารย์ก็ถือว่าเหมาะเช่นเดียวกันตอนนี้ภาพโดยรวมให้ทบทวนตรึกตรองให้ดีนะครับสถานการณ์ตอนนี้อาจารย์ให้ออกครับ
ค่ะและถัดมานะคะ SMS มาจากคุณมาริกาค่ะเกิดวันพฤหัสบดีที่ 4 กุมภาพันธ์ 2497 นะคะถามเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภค่ะ
โชคลาภออกให้ Judgment นะครับบ่งบอกถึงตายและเกิดใหม่สถานการณ์ตรงนี้โชคลาภจะมีเกิดขึ้นได้แน่นอน 100% นะครับแต่สถานะตรงนี้ไพ่ที่เขาต้องการบอกว่า Judgment ที่มาในการได้เนี่ยได้มาต้องมีการแบ่งปันนะครับถ้าสมมติได้มา 100 อาจจะแบ่งปัน 30% นะครับก็อาจจะแบ่งเรื่องของการทำบุญสุนทานช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับบ้านพักคนชราเด็กพิการซ้ำซ้อนอะไรต่างๆแล้วแต่บุญวาสนาที่เราอยากจะทำนะครับก็สามารถจัดแจงทำได้คุณมาริกาก็มีโชคลาภอยู่แล้วนะครับสถานการณ์อาจารย์ยินดีด้วยให้
ค่ะ
yes ครับ
ค่ะถัดมานะคะ SMS มาจากคุณสุภัสดาค่ะเกิดวันพุธนะคะปีมะเมียค่ะปี 2509 นะคะบอกว่าขายที่ดินได้เมื่อไหร่คะ
ภายในปีนี้นะครับ ภายในปีนี้ออกไพ่ The Hierophant นะครับได้แน่นอนนะครับว่าที่ดินที่ผืนนี้จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือด้วยเกิดขึ้นสถานการณ์นะครับสถานการณ์ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับจะปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ในราคานี้ถือว่าได้แน่นอนไม่เกินเดือนธันวาภายในปีนี้ได้ yes ครับ
ค่ะและถัดมานะคะ SMS มาจากคุณพรค่ะเกิดวันที่ 1 นะคะพฤษภาคม 2495 ค่ะถาม2เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกถามเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ
การเงินออกไพ่ The Sun นะครับหน้าที่การงานการเงินจะประสบความสำเร็จมีสิ่งที่ดีๆมีโบนัสมีเงินปันผลหรือมีโชคลาภเกิดขึ้นได้แน่นอนเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับไพ่ยิปซีนะครับแต่ต้องเผื่อแผ่นิดนึงนะครับอาจารย์ให้
ค่ะ
yes ครับ
ค่ะอีกเรื่องนะคะถามเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภค่ะ
โชคลาภชัดเจนมาก The Sun ก็ครอบคลุมนะครับ The Empress โชคลาภในการบ่งบอกถึงลักษณะ The Empress คือผู้หญิงที่มีคุณวุฒิบรรลุที่สูงกว่าอาจจะเป็น พี่สาวเป็นคุณแม่เป็นเจ้านายผู้หญิงจะให้การสนับสนุนเรื่องของ สิ่งทายกันโชคลาภต่างๆเกิดขึ้นอาจารย์ให้ yes ครับ
ค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะมีสายจากทางบ้านรออยู่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์บอยน้องเดียค่ะ
ค่ะคุณพนิดาจากกรุงเทพนะคะ
ค่ะเกิด 22 พย
ครับคุณพิดาสวัสดีครับ
2507 ปีมะโรงค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
อาจารย์อยากทราบว่าช่วงนี้พฤศจิกาธันวาจะมีโชคไหมและการเงินค่ะคือฟังจากทีวีนะคะบริษัทค่ะ
ได้ครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับรอบนี้นะครับดวงดาราแห่งความหวังเดอะสตาร์มีโชคลาภเกิดขึ้นแน่นอน 100% นะครับอาจารย์ให้ yes ครับ ภายในเดือนธันวานะครับ ภายในเดือนธันวายังไม่ค่อยเหมาะสมแต่ถ้าเกิดมีการเดินทางช่วงเดือนธันวาโชคลาภจากการเดินทางเกิดขึ้นจะมีเข้ามาแต่ไม่ได้ชัดเจนมากมายนะครับก็เป็นลักษณะของการออไว้ก่อนกลางๆนะครับพฤศจิกาเหมาะสมครับผมอาจารย์ให้ yes ครับ
ค่ะ สอบถามเลยเพิ่มเติมไหมคะ
ครับมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ โอเควางสายไปแล้วนะครับ
วางไปแล้วนะคะค่ะและสำหรับช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมก็ยังสามารถส่ง SMS มาได้นะคะทาง 4535808 รวมทั้งกดโทรศัพท์มาค่ะ 029423319 ค่ะทิ้งท้ายเบรกที่ 1 ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปชมประสบการณ์เกี่ยวกับผู้ที่สวมใส่กำไลเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่ 1 นะคะว่าเขามีประสบการณ์ดีๆอย่างไรบ้างนะคะและคุณผู้ชมที่
เผยแผ่กันนะครับ
ใช่คุณผู้ชมที่สนใจสั่งเช่าบูชาค่ะก็ยังสามารถโทรมาได้ตลอดเวลาค่ะย้ำเบอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 0819831129 นั่นเองนะคะแล้วเดี๋ยวสักครู่นะคะก็
ครับ
เดี๋ยวเรากลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะ
ชื่อวัยวัฒน์นะครับที่นี่ก็เรียกกันอาจารย์จิวนะครับ
โอ้เห็นวันนี้ใส่กำไลเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่ 1 มาด้วยโชว์ให้กล้องดูหน่อย
อ๋ออันนี้ครับ
ค่ะ
ก็คือต้องบอกเลยว่าทุกครั้งที่จะออกจากบ้าน เวลาไปติดต่องานติดต่อลูกค้าเนี่ยเราก็จะเอากำไลขึ้นมาแล้วก็ อธิษฐานจิตอธิษฐานมันตาของพระพิฆเนศพระแม่แล้วก็พระตรีมูรตินะครับพอไปติดต่องานอะไรก็ราบรื่นดีนะครับก็ได้งานเข้ามาเยอะแยะตอนนี้ทำไม่ทันเลย
ผมชื่อปารเมศนรบุตรนะครับ
บูชากำไลเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่ 1 ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะวันนี้ใส่มาด้วยโชว์ให้กล้องดูหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็มีประสบการณ์ในการสวมใส่เนี่ยยังไงบ้าง
ทำให้เรา รู้สึกประสบความสำเร็จในการค้าขายก็ทำให้เรามีความมั่นใจในการเจรจาค้าขายเนี่ยก็ประสบความสำเร็จมาก
กำไลเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่1เก่ง รวย เฮง สมบูรณ์ เครื่องรางมงคลแห่งปีเนื่องในวันไหว้ครูกูรูปุริมา 2013 จัดทำโดยกูรูจีดร.ไมล์ปลุกเสกข้ามปีในพิธีเข้มแบบฮินดูโบราณ มาตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2013 ครบ 12 เดือนเสก 7 วาระ จัดสร้างด้วยทองเหลืองรมดำแบบโบราณปลุกเสกอย่างเข้มขลังที่เมืองชิมราประเทศอินเดีย โดยคณะพราหมณ์เรืองเวทเครื่องรางนำโชค ดึงดูดสรรพสิ่งมงคลเข้ามาสู่ชีวิต เมื่อสวมใส่ติดตัว เสมือนมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองช่วยเหลือเกื้อกูล ทั้งการงาน การเงิน การเรียนความรัก ครอบครัว ธุรกิจการค้าประกอบกิจการใดๆจะราบรื่นมีแต่ผลกำไรไม่ขาดทุน จัดสร้างจำนวนจำกัด เป็น limited นานทีปีหนถึงจะมีการสร้างเครื่องรางมงคลกำไรครูบาอาจารย์ปลุกเสกข้ามปีเช่นนี้อีกครั้ง สนใจสั่งเช่าบูชาทำบุญได้ในราคาวงละ 599 บาท ท่านจะได้รับแจกบทสวดมันตรามหาบำบัด บูชาพร้อมรูปถ่ายเข้มขลังของมหาเทพ องค์ประธานของมูลนิธิโอมเทวไลย และรูปถ่ายกุรูจีดรไมล์พร้อมลายเซ็นกำกับทุกชิ้น กำไลเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่ 1 สั่งจองได้ทางสถานีช่อง 8 ทีวีพูดได้แต่เพียงแห่งเดียว รีบด่วนกำไลเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่ 1 เหลือเพียง 1,500 วงเท่านั้น สนใจสอบถามและสั่งจองได้ที่ 081 983 1129
ขอบคุณช่อง 8 ทีวีพูดได้ ซึ่งทำให้ดิฉันได้มีโอกาสเป็นผู้โชคดีได้มารับสร้อยคอทองคำหนัก 50 ตังค์ในวันนี้ เพียงท่านส่ง SMS มายังรายการที่ท่านชื่นชม ช่อง 8 แจกจริงๆนะคะ
ผมเป็นตัวแทนของชมรมเคเบิลทีวีลพบุรีอยากจะบอกคุณผู้ชมที่รับชมช่อง 8 ทีวีพูดได้ร่วมกิจกรรมลุ้นรับทองเพราะช่อง 8 ทีวีพูดได้เขาแจกทองกันจริงๆนะครับ
ช่อง 8 ทีวีพูดได้ออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS ระบบ KU band ความถี่ frequency 11635 symbol rate 27500 horizontal ท่านสามารถรับชมทางเคเบิลท้องถิ่นครอบคลุม 5 ภาคกว่า 40 จังหวัดทั่วประเทศไทย กล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMZ ช่องที่ 17 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI ช่องที่ 266 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม High ช่องที่ 10 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม Big 4ช่องที่ 10 กล่องรับสัญญาณดาวเทียมซันช่องที่ 12 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม IPM ช่องที่ 115 สำหรับจานตะแกรงรับสัญญาณดาวเทียมไทยคม C band และจานทึบรับสัญญาณดาวเทียมไทยคม KU band ต้องติดตั้งหัวรับสัญญาณดาวเทียม NNSC เพิ่มอีกหนึ่งหัว หรือจานทึบปกติหันหน้าจานรับสัญญาณดาวเทียม NNSC ท่านสามารถชมรายการสดผ่านอินเทอร์เน็ตได้ที่ www.thaitv8.com และสามารถชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.youtube.com/channel8video.